บ่เดี๋ยวนี้ได้ใช้ยาอยู่บ่จ๊ะ
บ่ บ่ได้ใช้ยา
มันบ่มีเชื้อบ่จ๊ะหรือจั่งใด
อันนี้แม่กิจเพิ่นเป็นโรคมะเร็งคือกันกับแม่น้อง
เพิ่นบ่ได้แจ้งเราเดะ
อืม
ลดา
แต่ว่าหั้นอั่น
แม่แม่คือบ่ผมโลน
หล่น
ถาม
หล่นจนป่งใหม่
โอติอ
อ๋อแม่ไปืเข้ายาบ่จ๊ะ
ม เขาซิโมมาบ่แม่
ตอนตอนเจ้ามาอัดคลิป
เออตอนหนูมาแม่ผมบ่หลาย
ตอนแม่ อั่น ก้น ก้นขุม อั่น เลี้ยงกบเลี้ยงปลาอิหยังอยู่นี่
เออจำได้อยู่ตอนหนูเฮ็ดคลิปใหม่ๆ
โตเริ่มเฮ็ดคลิปน่ะ ก็ปี พ.ศ. หกสี่ โตก็เฮ็ดคลิปพอดีแม่ก็ผ่า
แม่น
พ.ศ. หกสี่
แม่นผมแม่บ่ทันหลายตอนนั้นอืมเดี๋ยวนี้ปกติแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม
มันหล่นบัดนี้แม่เลยเอาวิกใส่ไว้
อ๋อ
เออแม่
ทางโรงบาลเพิ่นเอาวิกใส่ให้ใส่วิกไว้
จ้ะๆโอ้แม่ถามแหน่เจ้าบ่เป็นมะเร็งข้อยก็สิถาม
เราเป็นมะเร็งนี่นี่สอกันไป
อัน ข้อย เอาข้อยอันข้อย
แม่สอคลิปเลยพี่น้อง
เวเวลาเวลาเข้าเข้ายาเนาะเขาเขาบ่เรียกเขาจะบ่ได้เรียกคีโมเขาจะเรียกเรียกว่าเข้ายาโรงพยาบาลเขาเอิ้นเนาะ
ว่าเขายานั่นน่ะ
เข้ายานะเขาเจ้าเข้าแบบสมมุติเราเราเป็นมะเร็งอยู่ในขาเขาก็เข้าในขาบ่หรือจั่งใดแม่
บ่มันสิเป็นน้ำเกลือ
เขามาโตบ่
เป็นคือน้ำเกลือเป็นกระปุก
อืมๆจ้ะๆ
สีแดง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 เข้มเข้มส้มส้มดอกสีมันน่ะ
อืม
อื
จ้ะๆ
ก็แล้วก็สิมีอันน้ำคือน้ำเกลือกระปุกน้อยๆอีก
ม
อืมจ้ะๆอ๋อ
กระปุกหนึ่งมันมีสี่กระปุกพู้นเดะกระปุกน้ำเกลือนี่เขา
จ้า
เขาสิเข้าพอหล่อเลี้ยงให้ อั่น
อืม
ให้เรารับยาได้ เขาสิเข้าได้พักหนึ่งเขาก็สิถอดออก
อืมผู้บ่รู้สิได้รู้ปล่อยเลยเนาะ
บัดนี้เขาก็สิปล่อยยาสามกระปุกนั้นใส่เรา
อืม
ใส่ครั้งแรกน่ะ
อืม
บัดนี้มันตำเลยเดะ
เป็นจั่งใดแม่อาการข้อยถามแหน่
มันแห้งบ่แม่มันแห้งบ่
แรง
อุ้ยหนูหนูก็คิดว่าเขาเขาเตาอบอ๋อเขาแบบนี้บ่เขายาน่ะ
หนึ่ง อย่าไปคิด อันอันเข้าเตาอบนั่นมันฉายแสง
อ๋อสายแสงอ๋อ
ฉายแสงอันตรายกว่าอันนี้อีก
อ๋อจ้ะๆ
อืม
อันนี้เข้าไป เข้าไปนี่ อาการมันสิ อั่น มันสิคน มันสิคือคนแพ้ท้อง
โอ้มันจะอ้วก
อ๋อ
อยากฮาก
เออๆจ้ะๆ
แต่ว่าอย่าให้เจ้าของฮาก หมอเพิ่นแนะนำเพิ่นสิฉายวิดีโอให้เราเบิ่งเอง เราก็จำเอาจำเอาจำเอา
จ้ะๆ
คนที่บ่สนใจวิดีโอที่เขาฉายให้เบิ่งนั่น รับตรงนี้บ่ได้ คือปรับก็บ่ทัน สิเฮ็ดตัวจั่งใดก็บ่ถูก แม่นี่จ้องเลย จ้องวิดีโอที่เขาฉายนั่น
จ้ะ
ว่าอาการมันสิเป็นแบบใดแบบใด
คือเราตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
บัดนี้
อืมจ้ะ
ปฏิบัติอั่น คนที่เขาก็เอาคนที่ป่วยแล้วที่มาปฏิบัติให้เราเบิ่งในหั้นอยู่ในวิดีโอน่ะ
จ้ะๆ
บัดนี้ค่ะ อาการ อาการเริ่มต้นมันสิอยากฮากเขาว่าแต่ว่าอย่า
อืม
อย่าให้เจ้าของฮาก ผู้ลางคนห้ามบ่ฟัง ฮาก
ฮากออก
พอเราฮากนี่มันสิเมื่อยเดะ
อืมๆจ้ะๆ
อ๋อบ่ให้อ้วกออกมันสิเมื่อย
มันสิอ่อนเลย อ่อนแล้วก็เป็นอาการแพ้แรง
อันนี้คือครั้งแรกแม่นบ่ครั้งแรกบ่แม่อาการ
ทุกครั้งที่เราไปเข้ายา
อืม อ๋อทุกครั้งเลยบ่จ๊ะ
แม่น
ต้องบังคับเจ้าของให้ได้บ่ให้อ้วกออกมา
คือเราก็ต้องแก้ที่ ที่ต้นเหตุมันว่าเป็นจั่งใดมันจั่งอยากฮาก
อืม
คันเราอยากฮากปุ๊บ เรากินของส้มมันสิเซาอยากฮากแม่นบ่ หมอเพิ่นก็แนะนำให้มันน่ะมักยมนี่จะปาให้เอาบักนาวให้ยม
อืม
จิ้มเกลืออมไว้เลย อยู่ใน อยู่ในวิดีโอเพิ่นสิบอก
อืม
แต่ว่าอันนี้
อืม
อันนี้แม่เพิ่นฉายให้เบิ่งเดะ แม่ใหญ่ อั่น เรือนอยู่สี่แยก อั่น อยู่ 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 อยู่ตรงข้ามเลยสี่แยกไปจักหน่อยนั่นก็เพิ่นเสียไปหว่างเป็น เป็นแม่ป้าแหละ
จ้า จ้า
เพิ่นบ่ได้เบิ่งวิดีโอ ว่าอันลูกเลาว่า หมอบ่ได้ฉายวิดีโอให้เบิ่งแล้วก็บ่แนะนำ
เพิ่นอ้วกบ่แม่บัดนี้
อ้วกแล้ว
เพิ่นเลยอยู่บ่โดนเพิ่นเลยไปแล้วบ่
อ้วกอ้วกอ้วกก็บ่อ้วกก็อันแม่ก็เลยบอกแนะนำแม่บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นที่พ่อแม่ก็รับยาอยู่ตอนนั้น
อื
บาด
ม
เลยบอกลูกหลานสาวน่ะไปบอกแม่ป้าเลาแหน่ว่าให้อมบักยมไว้อมบักยมไว้เซาอีหลี
อา
รับได้อีหลีบัดนี้เลาก็เซา พอจะฮากไปแล้วเลาก็อมไว้อมไว้บัดนี้เลาก็บ่ฮากแต่ว่าของเลามันอยู่ในต่อมน้ำเหลือง
อื
อ๋อ
แม่น
ตอนน้ำเหลือง
ม
อันทุกอย่างนี่เป็นได้แต่ว่าอย่าให้มันเข้าต่อมน้ำเหลืองคือเข้าต่อมน้ำเหลืองมันลงตับเราได้ง่าย
อืมจ้ะ
พอลงตับได้ง่ายปุ๊บ ตับเรานี่เป็นมันแนวทำงานต่อร่างกายเราบ่ซุอันมันเลยรับบ่ได้ เราเลยลงตับมันเลยเอา
อืม แล้วเลาเสียอายุเท่าใดแม่
เจ็ดสิบกว่าแล้วเลา
โอ้ก็ก็ได้อยู่
บ่ตอนตอนเลาเป็นเป็นจักปีเลาจั่งมาตาย
เป็นสองปีแล้วก็ไปเข้ายาจนครบ
อ๋อเป็นสอง อืมๆๆ
แต่ว่าหมอนั่นหมอก็หา
นกเว้
อิหยังสุมาแซวหยังอยู่นี่นี่แม่
มีบ่เลขค่ะ ไปเมื่อบัดนี้บ่มี
บาดนี้อัน
<laughs> พี่น้องเอ้ยหน่อยมา
อืม
บัดนี้เลยว่า
ถาม
ยา ยานั้นพอไปเข้ายามาปุ๊บคือมื้อนี้เข้ายาเข็มแรกเลยเดะ
จ้า
มาฮอดเรือน แม่เลยไปถามเลาแม่ป้ากินข้าวไปตอนบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายหนึ่งนี่ล่ะเลามา เขาเจ้ามีรถส่วนตัวเลยได้มาเร็วแม่นบ่ อันกินแล้วแม่ป้ากินกับหยังกับลาบงัวแล้วกูอยากแม่ว่าซั้นกูลงรถมากูก็คุยกินคุยกินลาบแซ่บๆลาบดิบหรือลาบสุกแม่ป้าอุ๊ยกูก็กินดิบแล้วเนาะว่าซั้นเลาว่าอื้อ
อืม แม่มันน่ะ
แม่หมดความเว้ากับเลา สะอึกเลยผู้เป็นแม่สะอึกป้าคันสิไปว่า
อืม
เจ้าอย่ากินมันก็เว้าบ่ได้แล้วเรากินไปแล้วอือ
มันกินไปแล้วหั่นจ้ะ
อืมกินไปแล้ว
เอาคืนบ่ได้นั่นแหละเขาเอิ้นสายสายจองบ่มีสายดึงไว้บ่มี คัน
อืม
คันเลามีสายดึงไว้อายุเลาสิยืดไปอีกนั่นคือมีคนทักทันทีแล้วเลาก็สิบ่กินตรงนั้นบัดทีนี้ยัง
อืม
แม่ไปฮอดเลากินแล้ว ก็คิดเหลือตนเลาม้อยๆนำคนอยู่
อืม
บัดนี้ก็เลย ป้าเอ้ยเจ้าก็กินว่าซั้นเนาะว่าซั้น
อืม
เฮ็ดจั่งใดกูกินแล้วว่าซั้นเลาว่า ก็เลยก็เลยเว้ากับเลาบ่
กลับมาบ้านบ่โดนก็เสียแม่นบ่แม่
ก็เลาก็เข้าผ่านไปได้สองปีพู้นเดะ
อืมจั่ง
อ๋อ
เลารักษาตัวเองผ่านไปได้สองปีมันมันอยู่ต่อมน้ำเหลืองมันอยู่ต่อมน้ำเหลือง
เสีย
อืมจ้ะ
เลา แต่ว่าหมอว่าเลาเป็นอยู่คอ
อืม อืม
ไปเจาะคอเลาแต่ว่ามันเจ็บอยู่ท้องบัดนี้
อืม
เจ็บอยู่ท้องก็ว่าเลาเป็นกระเพาะแท้ๆโรคเลาลงท้องแล้ว
อืม
เจ็บอยู่ท้องมันมันเข้าตับนี่
อืม
มันเข้าตับมันเจ็บท้องเดะคนน่ะ
อืม
เว้ยแต่ว่าคนบ้านเจ้าก็เป็นน้ำเหลืองเราก็ยังหาย คือมันอยู่ที่คนน่ะอยู่ที่คนแม่
อยู่ที่คนอ้าวสรุปว่าโรค
เขารับบ่ได้
อืมแม่น
อันนี้อยู่ที่คนรักษา
อืมแม่นๆ
เขาบ่ให้
อยู่ที่คน
จ้ะ
หมอเพิ่นบ่ให้กินซี้นดิบเดะ
ตั้งใจ อืมบ่ให้กินเนื้อดิบ
ของดิบเพิ่นบ่ให้กินเลยเดะ
ให้กินได้อยู่เนื้อแต่ว่ากินเนื้อสุก
สุก
อ้าวบัดนี้
แล้วก็เอาอันบ่เป็นมันกินอันเป็นมันก็ตัดออกเพิ่นบ่ให้กินอันมีติดมันเพิ่นบ่ให้กิน
อื ม
ไปเฮาเข้าเรื่องเลขได้บัดนี้พี่น้องหกนาทีเจ็ดนาที
อ้าวบัดนี้เว้าเรื่องเลขเด้อบาดนี้
อา
แล้ว
เอาพอให้รู้แล้วเนาะพอให้รู้แล้วอืมฝัน
อืมจ้ะ
อัน
จั่งใดแม่บัดนี้
ฝันว่าจั่งซี้ล่ะ จักไปไสบ่คือคือหมอนี่ล่ะนัดว่าซั้นไปพัดไปอั่น อันนมเจ้าสิได้ตัดอีกเดะว่าซั้น
อืม
ตกใจนั่นแหล้วบัดนี้แม่ก็ตกใจสิตัดนมมาคำเบิ่งตัดเบิดเลยติคุณหมอบัดนี้อิ๊วข้อยก็บ่มีนมเนาะคุณหมอว่าซั้นนมข้อยบ่เหลือจักข้างเลยเนาะบัดนี้ว่าซั้น
จ้ะ
บ่บัดนี้ตัดเอาแต่หม้องนี้ออกว่าซั้นเพิ่นว่าตัดเอาแต่อยู่หม้องหม้องอันจุ่มๆมันนี่ออกว่าซั้นอันหม้องเงาๆมันบ่เอาออกดอกว่าซั้น
อืม
จ้ะ
เพิ่นก็ตัดออกอีหลีเลยเดะในฝันน่ะฮอดบ่เจ็บบ่ปวดนี่ตัดออกเลย
ปก ปกติแม่มีนมสองข้าง แล้วตอนแม่ อั่น อ่า ตัดโรคมะเร็งแม่ตัดออกข้างหนึ่ง ปัจจุบันนี้เหลือข้างหนึ่ง
เหลือข้างเดียวบัดนี้มันมาตัดซ้ำ
ในฝันยังมาตัดอีก
มาตัดอีก
มันหมดแล้วตินี่
เออ
<chuckles> ตัดแล้วตัด
<chuckles>
หมดเลยว่าซั้นบัดนี้ในฝันเลยว่าแม่
อีกอยู่เนี่ย <chuckles>
แล้วสิตีว่าจั่งใดแม่ตีเป็นเลขจั่งใดนี่
นมข้อยหมดเลยโอ๊ย ก็จักสิตีว่าจั่งใดแหล้ว
อืม
ไปตัดตัดก็อันมือเพิ่นก็จับก็สิบ่ห้าศูนย์ติ
อืม อือ ๆ
กับห้าหนึ่งเลยแหล้วบ่ห้าหนึ่งก็ห้าศูนย์
อ๋อ อ๋อ ตีได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง <chuckles>
อืมคันคันนมนี่แม่คันฝันแม่เกี่ยวกับนมนี่มันสิเป็นหนึ่งส่วนใหญ่น่ะ
จ้ะ
อืม
แม่ก็เลยสงสัย
ตีได้สองคู่นี่บ่แม่
อันนี้เพิ่นตัดออกก็เลยคิดว่ามันสิเป็นศูนย์นะ
แม่ แม่ตีได้สองคู่นี่แม่นบ่
เออจั่งซี้ก็ย้านจนหูเมียขึ้นนั่นแหล้ว
จ้ะ
ย้านแล้วเนาะนมเหลือข้างเดียวยังนำมาตัดอยู่ <chuckles>
ตกใจนั่นแหล้ว <laughs> มาตัดอีกอยู่ว่าซั้น
โอ๊ยเนาะ อืม เพิ่นตีได้สองอย่างคือ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง ถ้าเน้นนี่เน้นห้าหยังแม่
เน้นห้าหนึ่ง
หาหนึ่งเพิ่นมั่นใจหาหนึ่งเด้อพี่น้อง
เน้นห้าหนึ่ง อ๋อ คันแม่ฝันเห็นนมมันเป็นหนึ่งบ่
แม่นห้าหนึ่งเน้นห้าหนึ่งหนึ่งห้ากลับไปกลับมานำแหน่
อืม กลับเอาเด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นตีได้แค่นี้เนาะ
ไปกลับบนล่างนั่นล่ะ
อืม เพิ่นว่าฝันว่าได้ตัดนมเพิ่นตีห้าหนึ่งห้าศูนย์
ไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นห้าหนึ่ง ให้ซื้อกลับไปกลับบนล่าง หางเดียว ซ้ำหางเดียวนะคะ ว้าย คันแม่นนมสองข้างมาตัดนี่ก็สิว่าศูนย์ศูนย์อยู่เนาะ อันนี้เหลือข้างเดียวยังคุมมาตัดอยู่
แม่น ตัดข้างเดียวบ่คุ้มตัดตัดออกแต่ว่าบ่ได้ตัดเบิดเต้าดอกตัดเอาตั้งแต่หม้อง
ตามแต่
เคย
หม้องลูกกินนั่นล่ะว่าซั้น
จุกมัน อืมๆ
เคยเคยฝันแบบนี้บ่แม่
บ่บ่เคยคันฝันเกี่ยวกับนมน่ะแม่แม่เคยฝันอยู่ว่าอั่นเขาเจ้าไปออกกำลังกายอยู่อั่นนาทุ่งทางไปนาล่ะ
อืม
อันนมเขาเจ้าเลยโยดลงโยดลงแม่ย้านนมเขาเจ้าตกดินแม่ก็เลยเอามือไปส่วนนมนมแล้วหดขึ้นว่าซั้นแม่ก็ตีห้าหนึ่งออกอีหลีเลยปีนั้นแม่นออกห้าหนึ่งอีหลีเลย
บ่ อืม อืม ซำพ่อแม่ให้หนูเน้นห้าหนึ่งเนาะ
อืมแม่น
ให้ไปกลับบนล่างเอา
แม่นออกห้าหนึ่งล่างแหล้วปีนั้นแต่ว่าอั่นเอาไปบนล่างโลดมันหาเดที่ฝันมาบ่จำบ่ซ้ำเก่า
ไปกลับบน
แม่นอยู่จ้ะ หยังมันก็เกิดขึ้นได้นะ
อื ม เคยฝันแบบนี้มันออกห้าหนึ่ง
ตั้งแต่เลขออกมาศูนย์ศูนย์นี่หนูว่าเลขอิหยังมันก็ออกได้เบิดหนู <chuckles>
แม่นออกได้เก้าเก้าก็เคยออกมาแล้ว
พี่น้องเอ้ยเออ
อ้าว เพิ่นว่าให้
เก้าเก้าเจ็ดไปเห็นที่มันออกให้เบิ่งอยู่
ให้ไปกลับบนล่าง
แม่นๆจ้ะ
ให้ซื้อไปกลับบนล่าง แต่ว่าเน้นห้าหนึ่ง เคยฝันแบบนี้มันออกห้าหนึ่งพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้บ่ได้แต่เลขเด้อ ได้ทั้งความรู้เรื่อง
ความรู้ทั้งโรคมะเร็งจ้ะ
รักษาการที่เป็นโรคมะเร็ง เพราะว่าประเทศไทยเรานี่เป็นหลาย
อืม
ให้อม
บางคน
เป็นหลาย
บ่
บางคนก็ท้อเนาะเนาะแม่เนาะ
แม่น อิกำลังใจอยู่ที่ตัวเองบ่แม่นสิ่งแวดล้อมคนว่าสิ่งแวดล้อมดีก็ดีข้อยบ่เชื่ออยู่ที่ตัวของเรา
อืม จ้า
แม่นแต่
เองข้อยบอกเลย
แต่ว่าหนู
แม
หนู่บ่ได้
น
พูดถึงแล้วสิ่งแวดล้อมแม่มันบ่ดีจักอย่าง
แม่ อืม
จ้า
แม่นแต่ว่าแม่ต้องสู้
โอ้ เราต้องให้กำลังใจเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ
สู้เพื่อหยัง เราเกิดมาคนเราบ่เป็นอันหนึ่งมันก็เป็นอันหนึ่ง
แม่น ๆ จ้ะ
ตายกับยังมันคุณค่าส่ำกัน
โรคอิหยังก็ตายแม่
แม่น
มันเป็นโรคอิหยังก็
แม่น
แม่น
ก็เลยว่า
ตายบ่
ผู้ลางคนบ่ป่วยตายก่อนเราอีก
อืมแม่น
แม่นก็แม่ก็เลยว่า มีหยังก็กินให้มันแซ่บ
แม่น
มีหนังก็เบิ่งมีละครก็ดู
แม่น
มีเพลงก็ร้อง
แม่น
สูนให้ผัวก็ปล่อยแล้วก็แล้วไป
ก็ได้ <chuckles>
บ่อย่าไปซีเรียสปล่อยแล้วก็แล้วไปด่าแล้วก็แล้วไป
<chuckles> อืม นะคะ
แม่น ๆ
อย่าไปเก็บมาคิดว่า
อืม
ผัวกูสิทิ่มกู
บ่บ่บ่ต้องคิดมาก
ผัวกูสิไปเอาเมียใหม่ ลูกกูสิฆ่ากู ลูกกูบ่หาให้กูกิน อย่าไปคิดคำนี้
บ่ให้คิดมาก ให้ทำใจสบายสบาย
แม่น คือ
อยู่กับสังคมได้คือเก่า
โอ๊ย อยากไปปลูกบักถั่วแท้ก็ไปเลย
จ้ะ
อืม
อืม แต่ว่าแม่
อยากไปปลูกผักแท้ก็ไปเลย
มีความรู้สึก มีความรู้สึกว่าแม่อ้วนจักหน่อยเนาะอ้วนขึ้นเนาะ
อ้วนขึ้นเดะนี่
อันเพิ่นบ่ได้ทันละลงเกษตรเพิ่นเลยอ้วน
อ๋อ
อืม จักหน่อยเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นเฮ็ดเกษตรปลูกพริกปลูก
เพิ่นยังบ่ทันเพิ่นยังบ่ทันได้ออกกำลังกายพี่น้อง
อัน
มะเขือเพิ่นก็จ่อย
<chuckles>
<chuckles>
มันจ่อยญ้อนหยังส่ำนี้ไปแล้วแม่นบ่ล่ะก็บัดนี้สองทุ่มดิจั่งมา
อืม อ้าว ขอบคุณแม่หลาย ๆเด้อค่ะ
จ้ะ
ให้ เอฟ ซี โชคหมานกับแนวทางของแม่จิตนะคะ
ให้ให้ร่ำๆรวยๆเบิดซุคนเด้อให้ถูกเด้อห้าหนึ่งหนึ่งห้านั่น
จ้า สาธุ
<chuckles> นั่นเพิ่นเน้น
น่ะ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง พี่น้อง
อือฮึ
อยากอยากให้